สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะครูฝ้ายจะพามาทำแบบฝึกหัด 2.1 นะคะ บทเรื่องเศษส่วน ซึ่งเป็นโจทย์นะคะในหน้า 47 ค่ะ เป็นข้อ 3 ใหญ่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 ย่อยเลยเนาะ ขวดแก้วมีน้ำเศษ3ส่วน5ลิตร และขวดพลาสติกมีน้ำเศษ2ส่วน3ลิตร ถ้ามีนาต้องการดื่มน้ำจากขวดที่มีปริมาณน้ำมากกว่า มีนาจะเลือกขวดใด และมีปริมาณน้ำมากกว่าอีกขวดหนึ่งกี่ลิตร เรามาวาดแผนภาพกันก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นว่าอะไรมีมากกว่ากันนะคะ โดยวาดแถบให้มีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นขวดแก้ว นี้ครูฝ้ายเขียนว่าขวดแก้วนะคะ แล้วก็อีกแถบหนึ่งจะเป็นขวดพลาสติก แถบจะต้องมีขนาดเท่ากัน แบบนี้ นะคะ แล้วก็แบ่งขวดแก้วเนี่ย เขาบอกว่ามีน้ำอยู่เศษ3ส่วน5ถ้าเต็มขวดแก้วคือ 5 ส่วน แต่มีน้ำแค่ 3 ส่วนครูฝ้ายก็จะวาด ให้ออกมามี 5 ส่วน แบบนี้นะคะ 5 ส่วนเท่ากัน แล้วก็ขวดพลาสติกเนี่ยมีน้ำเศษ2ส่วน3ครูฝ้ายแบ่งแถบออกเป็น 3 ส่วน แบบนี้นะคะ แล้วก็ แรงเงาส่วนที่มีน้ำในขวดแก้ว3ช่องจากทั้งหมด 5 ช่อง แล้วก็ถ้าเป็นขวดพลาสติกนะคะ 2 ช่องจากทั้งหมด 3 ช่องก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่าขวดพลาสติกมีน้ำมากกว่า เราก็เขียนเป็นวิธีทำเลยค่ะ เพื่อจะเปรียบเทียบดูว่ามีมากกว่าเท่าไหร่นะคะ ขวด พลาสติก มีน้ำ เศษ2ส่วน3ลิตร ขวดแก้ว มีน้ำ เศษ3ส่วน5ลิตร เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอะไรมีมากกว่ากัน เพราะฉะนั้น ขวด พลาสติก มีน้ำ มากกว่า ขวดแก้ว เท่ากับเอาตัวมากตั้งเศษ2ส่วน3แล้วลบด้วยตัวน้อยเศษ3ส่วน5คิดเลขเลยค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน เพราะว่าเราต้องการนำมาลบนะคะทำส่วนให้เท่ากันไปหาครน.ของ3กับ5ในกระดาษทดสมมุติว่าตรงนี้เป็นกระดาษทดนะคะครูฝ้ายหาครน. 3กับ5 3มาหาร3เหลือ1 3หาร5ไม่ได้ดึงลงมา ในเมื่อเป็นจำนวนเฉพาะกับเลข1แล้วนำตัวเลขมาคูณให้หมดนะคะครน.ก็จะเป็น3คูณ1คูณ5ได้15เพราะฉะนั้นต้องทำส่วนให้เป็น15โดยเอา3คูณ5ตัวบนของ3ก็ต้องคูณ5ด้วย เอา5คูณ3ซึ่งตัวบนของ5ก็ต้องคูณ3ด้วยเราจะได้2คูณ5ได้10ส่วนด้วย15ลบกับ3คูณ3ได้9ส่วนด้วย15ลบกันได้หรือยังคะถ้าส่วนเท่ากันแล้วลบกันได้เลยจะออกมาเป็นครูฝ้ายเขียนทางนี้นะคะ นำตัวบนนะคะลบกันได้เลยตัวล่างคงเดิม10ลบออก9เหลือ1คำตอบคือ เศษ1ส่วน5ลิตรตอบเลยค่ะตอบตอบ มีนา จะเลือก ขวด พลาสติกใช่ไหมเพราะว่ามีเยอะกว่า พลาสติก ซึ่งมีปริมาณน้ำ มากกว่าขวดแก้ว เศษ1เศษ1ส่วน15ลิตรแบบนี้นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะต่อข้อที่2เลยเนาะข้อที่2นะคะ ไฟขยับกล้องนิดนึง แม่ซื้อแตงโม2ผลหนักรวมกัน4เศษ1ส่วน5กิโลกรัมถ้าผล1หนัก2เศษ1ส่วน2กิโลกรัมแตงโม2ผลนี้หนักต่างกันกี่กิโลกรัมนะคะครูฝ้ายก็อันนี้แตงโมผลแรก น้ำหนักของแตงโมผลแรกเท่านี้แตงโมผลที่2ให้2ผลหนักรวมกัน4กิโลกรัมนิดๆนะคะผลแรก กับผลที่2ผลแรก ผล2แบบนี้นะคะหนักรวมก็คือตั้งแต่แรกไปจนถึง2เลยหนักรวมกัน รวม4เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ผลแรกหนัก2เศษ1ส่วน2กิโลกรัม2กิโลกรัมครึ่งผลที่2ก็ต้องน้อยกว่าเพราะว่าอันนี้4กิโลกรัมนิดๆนะคะ ผล2เท่าไหร่ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ด้วยนะคะ วิธีทำ หาแตงโมผลที่2ก่อน หา แตงโม ผล ที่2ว่า หนักเท่ากับ เอารวมนะคะ4เศษ1ส่วน5แล้วลบออกด้วยผลแรกจะได้ผลที่2มันเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินเอา4คูณ5คูณกันได้20บวก1เป็น21แล้วส่วนด้วย5ลบออกกับ2คูณ2ได้4บวก1เป็น5 5ส่วนด้วย2ซึ่ง5กับ2ยังไม่เท่ากันนะคะนำไปหาครนจะได้10ซึ่งพอหาครนได้10นำ5มาคูณอะไรแล้วเป็น10 5คูณ2ใช่ไหมคะ5คูณ2ตัวบนของ5ก็ต้องคูณ2ด้วยและ2ก็ต้องคูณ5เพื่อให้เป็น10ตัวบนของ2นะคะที่เป็นเลข5ก็ต้องคูณ5ตามเราจะได้ว่าครูฝ้ายขอเขียนมาทางฝั่งนี้นะคะ เท่ากับ21คูณ2เป็น42แล้วส่วนด้วย10ลบออกกับ25ส่วนด้วย10ลบกันเลยครูฝ้ายขอมาเขียนทางนี้นะคะส่วนด้วย10ตัวเดียวตัวบนลบกันเหลือ17 17ส่วนด้วย10แสดงว่าผลที่2เนี่ยหนัก17ส่วน10กิโลกรัมแต่เขาไม่ได้ถามหาผลที่2เท่านั้นเขาถามว่าแตงโม2ผลนี้หนักต่างกันกี่กิโลกรัมแล้วก็สรุปได้เลยว่า อันนี้ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2คือ หา ผลต่าง ของ น้ำหนัก แตงโม ทั้ง2ผล เท่ากับต้องเอาผลมากเป็นตัวตั้งก็คือผลแรกนะคะ2เศษ1ส่วน2แล้วลบด้วยผลที่2คือ17ส่วน10ซึ่งผลแรกเนี่ยเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินดูข้างบนก็ได้เป็นเศษ5ส่วน2ถ้าอยากคิดก็เอา2คูณ2ได้4แล้วบวกกับ1เป็น5เราจะได้เศษ5ส่วน2แล้วลบออกด้วย17ส่วน10ซึ่ง2กับ10ยังไม่เท่ากันยังบวกลบกันไม่ได้เราต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยนำไปหาครนของ2กับ10ได้เป็น10นะคะลองกลับไปหาดูก็ได้แล้วเราก็จะใช้2คูณกับ5นะคะข้างบนของ2ก็ต้องคูณกับ5ด้วยนะคะแบบนี้ส่วน10เนี่ยตรงนี้เป็น10อยู่แล้วไม่คูณอะไรครูฝ้ายก็ปล่อยไว้แบบนี้เราจะได้5คูณ5เป็น25แล้วส่วนด้วย10ลบด้วย17ส่วนด้วย10ลบออกมาจะเหลือ เศษ8ส่วนด้วย10ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยเอาแม่2มาตัด2 4 8 2 5 10ก็จะได้เศษ4ส่วน5หน่วยเป็นกิโลกรัมแบบนี้ตอบเลยนะคะ ตอบ แตงโม 2 ผล นี้หนัก เศษ4ส่วน5กิโลกรัม แบบนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะ ต่อข้อที่3เลยเนาะข้อที่3นะคะเกษตรกรมีที่ดิน56ไร่ ทำนาข้าวเศษ7ส่วน8ของที่ดินที่มีอยู่ส่วนที่เหลือทำบ่อเลี้ยงปลาเกษตรกรใช้ที่ดินทำบ่อเลี้ยงปลากี่ไร่มาหาเลยที่ดินทั้งหมดวาดเป็นแผนภาพนะคะครูฝ้ายให้ตรงนี้เป็นส่วนที่ดินทั้งหมด แบบนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็น8ส่วนครูฝ้ายแบ่งที่ดินเป็น8ส่วนจะได้ทำนาข้าว7ส่วนนะคะแบ่งแบบนี้4แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง ของแต่ละอัน อย่างนี้ อันนี้คือที่ดิน ที่ดิน56ไร่ครูฝ้ายแบ่งออกเป็น8ช่องแล้วก็ทำนาข้าวเนี่ยนาข้าวนาข้าวนาข้าว4 5 6 7 7ช่องนี้ทำนาข้าว ทำนาข้าว เศษ7ส่วน8ของที่ดิน เพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้ที่เป็นเลี้ยงปลาที่เขาต้องการหานะคะครูฝ้ายแรงเงาไว้อันนี้คือ ทำบ่อเลี้ยงปลา เศษ1ส่วน8จะเหลืออยู่แค่เศษ1ส่วน8จากทั้งหมด8นะคะจะเหลืออยู่แค่1ส่วนครูฝ้ายก็จะเขียนว่าเป็น เศษ1แล้วก็ส่วน8ไว้แบบนี้ แล้วจากนั้นนะคะมองเห็นชัดไหมครูฝ้ายเขียนเลข8ชัดๆค่ะ จากนั้นอันนี้เป็นเศษ1ส่วน8ของที่ดินนะ เราก็เขียนเลยว่า วิธีทำ ส่วนที่เหลือจะทำบ่อเลี้ยงปลา ทำบ่อ เลี้ยงปลาไม่ต้องเขียนตั้งแต่ต้นก็ได้นะคะถ้าแผนภาพวิเคราะห์ออกมาชัดเจนแล้ววิธีทำเราก็เขียนคร่าวๆสั้นๆได้นะคะส่วนที่เหลือทำบ่อเลี้ยงปลาเท่ากับ เศษ1ส่วน8ของ ที่ดินที่มีอยู่เต็มๆคือที่มีอยู่ เท่ากับเศษ1ส่วน8ของคือเครื่องหมายคูณที่ดินที่มีอยู่เดิมคือ56ไร่ คิดเลขเลยค่ะตัดทอนได้ตัดทอนเลยนะคะ8เนี่ยเอาแม่8มา8 1 8 8 7เป็น56ถูกตัดแล้วเนี่ย56ถูกตัดแล้วเหลือ7 1คูณ7ส่วนด้วย1ก็คือ7นะคะเพราะฉะนั้นจะตอบ7ไร่ตอบได้เลยตอบ เกษตรกร ใช้ ที่ดิน ทำบ่อ เลี้ยงปลา7ไร่ แบบนี้เองง่ายๆนะคะ ต่อเลยเนาะข้อที่4เลยนะคะคนไหนไม่ทันให้กดสปีดช้าลงก็ได้หรือ ย้อนทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะครูฝ้ายก็จะพูดเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าป.6 แล้วนะคะน่าจะคล่องขึ้นบ้างแล้วเนาะข้อที่4ค่ะเชือกยาว8เศษ7ส่วน10เมตรลุงต้องการตัดเป็น2เส้นโดยให้เชือกเส้นหนึ่งยาวกว่าอีกเส้นหนึ่ง1เศษ3ส่วน4เมตรเชือกเส้นสั้นยาวกี่เมตรอ่ะตอนแรกเชือกก็มี เส้นเดียวนี่แหละ แบบนี้นะคะมีเชือกอยู่แบบนี้ ตัดแบ่งเป็น2เส้นเส้นที่1กับเส้นที่2อันนี้เส้นแรก ตัดออกไปอันแรกเส้นที่1อันนี้เนาะอันนี้เส้น2นะคะเส้น2ซึ่งเส้นแรกเขาบอกว่ามาว่าเส้นแรกเนี่ย เส้นที่1ยาวกว่าเส้นที่2อยู่ เส้นยาวยาวกว่าเส้นสั้นนะคะอยู่1เศษ3ส่วน4เราลองเปรียบเทียบ ของฝ้ายแบ่งเป็นเส้นสีส้ม กับเส้นสีเขียวนะคะจะได้มองออกว่าดูยังไงถ้าครูฝ้ายตัดส่วนสีเขียวมาทาบกับตรงนี้ ครูฝ้ายลอง ย้ายมาวางใหม่ นะคะย้ายมาวางใหม่ครูฝ้ายจะได้เส้นสีเขียวไว้ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้ แบบนี้ ซึ่งเวลาย้ายมาวางแบบนี้แล้วจะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีส้มเนี่ยมันยาวกว่าส่วนที่เป็นสีเขียวไปอยู่ตรงนี้ นี่ส่วนที่มันเลยมา ยาวกว่าอยู่ ยาว กว่า เส้นสั้น อยู่1เศษ3ส่วน4เมตร ขอเขียนให้ชัดๆนะคะ ยาวกว่าเส้นสั้นอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ลองยกมาเฉยๆนะแต่ว่าที่จริงมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะครูฝ้ายขอลบเพื่อให้เห็นเฉยๆเมื่อกี้ที่วาดเพิ่มคือเพื่อให้เห็นว่าส่วนที่มันยาวกว่ามาอยู่ครูฝ้ายเขียนว่า1เศษ3ส่วน4ไว้ตรงนี้ซึ่งยาวทั้งหมดรวมกันคือ8เศษ7ส่วน10นะคะเราอยากหาเส้นอันนี้คือของเส้นที่1คือสีส้มทั้งหมดซึ่งตรงนี้มันก็คือเหมือนกับเส้นสั้นเลยใช่ไหมอันนี้คือความสั้น อันนี้ก็สั้นแสดงว่าเราหา อะไรก่อนนี้ก่อนนะคะวิธีทำ ให้เด็กๆนะคะ หาว่า ทำเป็นสมการเลยก็ได้ฝึกทำเป็นสมการนะคะ เชือก ยาว เศษ8 8เศษ7ส่วน10เมตร เวลาแบ่ง จะตัดแบ่งออกเป็นมีอะไรบ้างคะ มีเส้นสั้นครูฝ้ายจะไม่เขียนว่าเส้นที่1เขียนก็ได้ว่า เส้น ยาวบวก เส้นสั้น ซึ่งแปลความเส้นยาวออกมาเป็นเส้นสั้นว่าย่อคำว่าสั้นนะคะ บวกกับ1เศษ3ส่วน4แล้วก็บวกกับเส้นสั้นครูฝ้ายย่อเป็นคำว่าสั้น จะได้ เอาวงเล็บออกได้เลยเพราะเป็นการบวกเหมือนกันจะได้เป็นเส้นสั้น2อันครูฝ้ายใช้เป็น2เส้นสั้น2คูณเส้นสั้นนี้นะคะ บวกกับ1เศษ3ส่วน4แล้วจัดการตรงนี้ยังเหมือนเดิม8เศษ7ส่วน10 8เศษ7ส่วน10ครูฝ้ายขอเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน10คูณ8ได้80บวกกับ7เป็น87แล้วส่วนด้วย10นะคะ อยากได้แค่2เส้นสั้น2คูณเส้นสั้น ความยาวของเส้นสั้นนะคะให้เราเอา1เศษ3ส่วน4ไปลบออกทั้งสองข้างของสมการครูฝ้ายก็เอามาแบบนี้ลบออกด้วย1เศษ3ส่วน4ซึ่งแปลง1เศษ3ส่วน4ให้อยู่ในรูปเศษเกิน อันนี้87ส่วน10ยังอยู่เหมือนเดิมลบออกด้วยเศษ7ส่วน4จะได้2คูณเส้นสั้น ครูฝ้ายขอแบ่งนะคะพื้นที่ไม่พอลบกันได้หรือยังตอนนี้ยังไม่ได้นะคะส่วนอันนึงเป็น10อันนึงเป็น4ทำให้เท่ากันโดยหาคอรนอของ10กับ4เป็น20นำ10คูณ2นำตัวบนของ10คูณ2ด้วยนำ4คูณ5นำตัวบนของ4คูณ5ด้วย เราก็จะได้87คูณ2ได้เท่าไหร่คะ7 2 14ทด1 8 2 16 17 174ส่วนด้วย20ลบออกกับ เท่าไหร่คะ7 5 35แล้วส่วนด้วย20เท่ากับ2คูณเส้นสั้น ติดไว้ก่อนไม่เป็นไรนะคะมาต่อทางนี้เนาะมาต่อนะคะเราส่วนเท่ากันแล้วตรงนี้ส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันได้เลย174ลบออกด้วย35เหลือเท่าไหร่คะ139แล้วส่วนด้วย20จะเท่ากับ2คูณเส้นสั้น ต้องการหาเส้นสั้นเฉยๆนำ2ไปหาร139ส่วนด้วย20หารด้วย2จะได้เส้นสั้นออกมา หารด้วย 2 คือการคูณด้วยเศษ1ส่วน2ตัวนี้คงเดิมนะคะ คูณด้วยเศษ1ส่วน2เท่ากับเส้นสั้น ตัดทอนได้ไหมคะ ไม่ได้ตัดทอนไม่ได้ก็เป็น 139 ส่วนด้วย 40 เท่ากับเส้นสั้น เป็นครูฝ้ายขอกลับเป็นเส้นสั้น เท่ากับ 139 ส่วนด้วย 40 เพราะฉะนั้นเส้นสั้นจะเป็น ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ตั้งหารเลย 40 คูณ 3 ได้ 120 เหลือเศษ 19 ส่วน 40 นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะ ตอบ 3 เศษ 19 ส่วน 40 หน่วยเป็นเมตร แบบนี้ได้เลย นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้า 47 และ 48 เดี๋ยวในคลิปถัดไปครูฝ้ายจะพาทำหน้า 49 ต่อนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ เพราะว่ายาวพอสมควรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ